ตอนที่ 307 ราชรถสังหารเทพ ถ้ำแห่งนี้มีทั้งหมด 9 ห้องและทุกห้องว่างเปล่า แต่ขณะนั้นสายตาหวังหลินจ้องไปในห้องที่ใหญ่ที่สุดด้วยใบหน้าครุ่นคิด ข้อมูลจากเศษโลหะได้บอกวิธีการเปิดประตูห้องเหล่านี้อย่างชัดเจนและมีทั้งหมด 10 ห้อง ตำแหน่งของราชรถสังหารเทพอยู่ในห้องที่ 10 มีเพียง 9 ห้องห้องที่ 10 อยู่ไหนกัน หวังหลินขมวดคิ้วเมื่อพบว่าหลังกระจายสัมผัสวิญญาณออกกลับไม่เจอสิ่งใดอีก หวังหลินก้าวไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวและสัมผัสผนัง ผนังให้ความรู้สึกหนาวเย็นแต่ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ เขาขบคิดเล็กน้อยก่อนจะตบกระเป๋าเศษโลหะปรากฏบนฝ่ามือ ขณะที่โลหะปรากฏมันปลดปล่อยแสงสว่างทันทีและเริ่มร้อนขึ้น หวังหลินรู้สึกตื่นเต้นเขาถอยหลังและโยนเศษโลหะเข้าไปบนอากาศ ทันใดนั้นเศษโลหะเริ่มสว่างขึ้นและสว่างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันละลาย ทว่ามันไม่หยดลงมาเลยแต่กลับเปลี่ยนเป็นควันก้อนเมฆแทน ข้างในควันรูปร่างทรงเห็ดนี้มีร่างหนึ่งค่อยๆก่อขึ้น เขาผู้นี้ดูหล่อเหลามากเส้นผมพริ้วไหวแม้ไม่มีลมพัดสัมผัสความสูงส่งออกมาจากตัวเขา ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้นขณะก้าวถอยหลังและต่อมามองด้วยสายตาเยือกเย็น หลังร่างนี้ปรากฏขึ้นเขาสร้างผนึกจนเกิดเป็นลำแสงสีทองปกคลุมตลอดทั้งถ้ำ ทันใดนั้นเกิดเสียงดังก้องพร้อมกับถ้ำเริ่มจมลง พื้นดินใต้ฝ่าเท้าหวังหลินสั่นไหวแต่เขาสงบนิ่งพร้อมกับสังเกตการรอบด้านอย่างระมัดระวัง เวลาผ่านไปพักใหญ่ทั้งถ้ำก็เริ่มหยุดสั่นไหวบนกำแพงหนึ่งปรากฏประตูสีเรืองแสงสีม่วงขึ้น ร่างนั้นสร้างผนึกประหลาดหลายชุดและชี้ไปที่ประตูสีม่วงก่อนจะหายวับไป แม้กระทั่งเศษโลหะก็หายไปด้วยเช่นกัน หวังหลินสูดหายใจลึกและหันกลับไปจ้องประตูม่วง เมื่อรวมกับประตูบานนี้ถ้ำจึงมีทั้งหมด10 ห้อง หวังหลินลอบคิดขึ้นว่าร่างคนผู้นั้นต้องเป็นเทวดาสมบัติสวรรค์เขาเป็นปรมาจารย์การหลอมสมบัติตัวจริง แม้คนจะหาถ้ำนี้เจอก็มีน้อยคนนักที่จะสามารถค้นหาสมบัติของจริงข้างในได้ หวังหลินเดินเข้าไปที่ประตูม่วงหลังขบคิดเล็กน้อยเขาสร้างผนึกที่ร่างนั้นแสดงให้เห็นและกดลงบนประตู ประตูขยับเขยื้อนทันทีและค่อยๆเปิดออกสัมผัสวิญญาณของหวังหลินกระจายออกไปและสายตาสว่างขึ้นทันที ห้องที่10นี้ไม่ได้ใหญ่มากเครื่องมือทั้งหลายกระจัดกระจายไปด้านข้าง สายตาจับจ้องไปยังของมหึมา3ชิ้นที่อยู่ตรงกลาง ไม่เป็นการกล่าวเกินจริงเลยที่จะบอกว่าพวกมันเป็นของชิ้นมหึมา เพราะของเหล่านี้ดูเหมือนจะปกคลุมด้วยสิ่งที่คล้ายกับหนังสัตว์ และสิ่งที่โผล่ออกมาคือหนามแหลมจำนวนมากซึ่งแต่ละชิ้นมีขนาดเท่ากับคนผู้หนึ่ง นี่เป็นเพียงแค่ส่วนบนของมันส่วนล่างเป็นเหมือนกับรถศึกสงครามขนาดใหญ่ที่มีล้อเลื่อนขนาดใหญ่4ล้อ ราชรถเหล่านี้มีความกว้างราวๆ10 ฟุตทั้ง3ชิ้นตั้งอยู่ตรงกลางซึ่งใช้พื้นที่เกือบเต็มห้อง เมื่อหวังหลินเดินเข้ามาข้างในวิญญาณอสูรทั้ง3ตัวปรากฏเหนือราชรถแต่ละตัวตามลำดับ พวกมันดูดุร้ายป่าเถื่อนมากกว่าราชรถแต่ละคันเสียอีกและพวกมันเริ่มร้องคำรามไปที่หวังหลิน วิญญาณของพวกมันบรรจุพลังที่ทำให้แม้แต่วิญญาณคนธรรมดาต้องสั่นคลอน เสียงคำรามแต่ละตัวเต็มไปด้วยพละกำลังที่เฉียบแหลมจนทำให้ทั้งถ้ำสั่นไหว หนึ่งในนั้นมีหัวทรงสามเหลี่ยมและร่างกายเป็นวัว หางด้านหลังดูดุร้ายมากซึ่งคล้ายกับมีดวงตา จมูกและปากอยู่บนหางไม่ผิดที่จะบอกว่ามันมีสองหัว หลังเห็นอสูรตัวนี้หวังหลินค้นหาผ่านความทรงจำของตู่ซือทันทีแต่เขาไม่พบอะไรเลย อย่างไรก็ตามมีสัตว์มากมายหลายรูปแบบในจักรวาลดังนั้นเป็นปกติที่ตู่ซือจะไม่รู้จักหรือไม่เคยพบเห็น วิญญาณสัตว์ทั้งสามตัวดูคล้ายคลึงกัน ความแตกต่างเดียวระหว่างพวกมันคือขนาด ตัวที่อยู่ตรงกลางดูใหญ่มากกว่าอีกสองตัวที่อยู่ข้างๆ หลังวิญญาณสัตว์ทั้งสามตัวปรากฏดวงตาแดงฉานจับจ้องไปบนหวังหลินด้วยท่าทีไม่เป็นมิตร พวกมันร้องคำรามพร้อมกับพุ่งไปข้างหน้าเพื่อพยายามกินหวังหลิน สายตาหวังหลินสงบนิ่งพลันก้าวถอยหลังก้าวหนึ่ง แต่ขณะที่วิญญาณทั้งสามดวงกระโดดไปข้างหน้าโซ่ตรวนหนาเท่าแขนจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏบนพวกมัน โซ่ตรวนเหล่านี้ผ่านวิญญาณสัตว์ไปและเริ่มเรืองแสง เมื่อพวกมันเข้าใกล้หวังหลินระยะ3 ฟุต วิญญาณสัตว์ทั้งสามร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดทันที พร้อมกับร่างพวกมันถูกโซ่ตรวนลากกลับไปและตรึงไว้บนราชรถ มีเพียงวิญญาณสัตว์ตัวใหญ่ตรงกลางที่ได้พุ่งออกไปอีกไม่กี่ฟุตเบื้องหน้า ก่อนจะถูกลากกลับด้วยความเจ็บปวด แต่วิญญาณสัตว์ทั้งสามดวงไม่เต็มใจยอมแพ้และเริ่มต่อสู้ ถ้ำเริ่มสั่นไหวราวกับจะล่มสลายได้ทุกเมื่อ หวังหลินสงบจิตใจตัวเองแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักชื่อของวิญญาณสัตว์พวกนี้ หวังหลินได้ศึกษาวิธีการควบคุมพวกมันจากเศษโลหะ เขารู้ว่าราชรถแต่ละคันบรรจุวิญญาณสัตว์ไว้ และโซ่ตรวนพวกนั้นป้องกันไม่ให้พวกมันออกมาจากราชรถได้มากกว่า3 ฟุต เมื่อมองวิญญาณสัตว์ทั้งสามดวงที่กำลังต่อสู้หวังหลินสร้างผนึกตามข้อมูลจากเศษโลหะอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาสร้างผนึกแต่ละอันได้สำเร็จได้กลายไปเป็นวงแหวนสีดำอย่างรวดเร็ว หลังวิญญาณสัตว์ทั้งสามดวงเห็นวงแหวนพวกมันเริ่มดิ้นรนมากขึ้น หวังหลินค่อยๆผนึกเร็วมากขึ้นและวงแหวนเริ่มปรากฏมากขึ้น ในเวลาไม่นานวงแหวนมากกว่า100 วงเต็มไปทั่วห้อง เมื่อเขาชี้ไปวงแหวนทั้งหมดลอยเข้าหาราชรถคันหนึ่ง ผนึก วงแหวนทั้งหมดตกลงมาราวกับสายฝนและห่อรอบๆราชรถคันนั้น วิญญาณสัตว์ในราชรถร้องคำรามและท่าทางหมดหวัง วงแหวนห่อหุ้มรอบตัวมันจากนั้นราชรถลอยขึ้นไปบนอากาศ ขณะที่ลอยขึ้นขนาดของราชรถได้เปลี่ยนไปมันหดเล็กลงจนมีขนาดเท่าฝ่ามือและร่อนลงบนอุ้งมือเขา หวังหลินมองมันหนึ่งคราก่อนจะวางมันใส่ในกระเป๋า หากเขาต้องการใช้ราชรถพวกนี้หวังหลินต้องสามารถกำราบวิญญาณสัตว์พวกนี้ให้ได้ ทว่าด้วยพลังความสามารถในปัจจุบันของหวังหลินไม่พอให้ทำเช่นนั้น ดังนั้นจึงทำได้แต่ใช้วิธีการของเศษโลหะและเก็บวิญญาณสัตว์อยู่ในสภาวะหลับไหล ความทรงจำเทวดาสมบัติสวรรค์ไม่เคยคิดว่าเซียนขั้นตัดวิญญาณจะได้ราชรถสังหารเทพไว้ครอบครอง เขาเชื่อว่าคนผู้นั้นต้องมีระดับขั้นอย่างน้อยคือเซียนแปลงวิญญาณ ซึ่งแม้แต่ขั้นนี้ก็แทบจะควบคุมไม่ได้แล้ว หลังเก็บราชรถไปเขาหันไปอีกหนึ่งคันและใช้วิธีเดียวกันเพื่อผนึกวิญญาณสัตว์ที่อยู่ข้างใน ในที่สุดก็เหลือเพียงราชรถคันเดียว คันนี้มีวิญญาณสัตว์ที่เล็กที่สุดแต่มันยังไม่ใช่สิ่งที่หวังหลินสามารถควบคุมได้ตอนนี้ หลังเห็นวิญญาณเพื่อนมันทั้งสองถูกผนึกไป มันร้องคำรามอย่างต่อเนื่อง หากเป็นเทวดาสมบัติสวรรค์เมื่อก่อนนั้นมันยังคงเชื่อฟัง แต่เซียนตัวน้อยเบื้องหน้านี้มันตบทีเดียวก็สังหารได้แล้ว ความภาคภูมิใจของมันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ หวังหลินจ้องไปที่สัตว์ตัวนี้เขาต่อสู้กับการตัดสินใจว่าควรจะเสี่ยงหรือไม่ หากเขาชนะเช่นนั้นก็สามารถควบคุมมันได้ชั่วคราว แต่หากเขาแพ้นับว่าอันตรายแล้ว หลังขบคิดเล็กน้อยเขาสัมผัสกับดักอสูรบนแขน ตามตรรกะเหตุผลแล้วกับดักอสูรนี้ควรจะทำงาน แต่วิญญาณสัตว์ตัวนี้ต้องเป็นอสูรสวรรค์ตอนที่มันมีชีวิต ปัญหาเดียวก็คือไม่รู้ว่ากับดักอสูรจะใช้การได้หรือไม่ อีกปัญหาก็คือหากมันใช้การได้เขาจะสามารถทนต่อพลังปราณที่จะดูดซับได้หรือ หวังหลินขบคิดเล็กน้อยก่อนจะยอมแพ้ความคิดเสี่ยงนี้และผนึกราชรถคันสุดท้ายเช่นกัน แย่นักที่ข้าไม่รู้ว่าราชรถสังหารเทพเหล่านี้มีพลังจริงๆมากแค่ไหน แต่เมื่อเห็นว่าเทวดาสมบัติสวรรค์มั่นใจเช่นนั้นข้าก็เชื่อว่าพวกมันจะไม่แย่เกินไป อีกทั้งวิญญาณสัตว์ที่ผนึกในราชรถนี้ทรงพลังมากดังนั้นพลังอำนาจของพวกมันไม่ควรจะทำให้ข้าผิดหวัง น่าเศร้าที่ข้าอ่อนแอเกินกว่าจะใช้พวกมันในตอนนี้ หวังหลินถอนหายใจก่อนจะเคลื่อนสายตาไปที่วัตถุดิบหลอมสมบัติด้านข้าง เขาเก็บทุกอย่างลงกระเป๋าและจากนั้นตรวจสอบอย่างละเอียด หลังจากนั้นจึงเดินไปที่ประตูม่วงและใช้วิธีเดียวกันก่อนหน้านี้เพื่อยกถ้ำขึ้นไปและเดินออกมา หวังหลินคิดขึ้นราชรถสังหารเทพพวกนี้อัศจรรย์จริงๆ พวกมันไม่ต้องการหินวิญญาณเพื่อกระตุ้นและใช้การได้โดยเอาพลังสัตว์อสูรที่ขังอยู่ข้างในเท่านั้น ทำให้มันประหยัดหินวิญญาณไปจำนวนมาก แต่หากราชรถเหล่านี้จำเป็นต้องใช้หินวิญญาณเพื่อใช้งาน มันก็อาจจะต้องใช้หินหยกสวรรค์แน่ๆ ข้าเพียงไม่รู้ว่าจะมีผลสะท้อนใดๆต่อวิญญาณอสูรเมื่อกระตุ้นราชรถ ภายใต้สถานการณ์ปกติแล้วมีต้นกำเนิดพลังงานอันไร้ที่สิ้นสุดในโลก วิญญาณสัตว์อสูรเหมือนจะได้รับความเสียหาย หลังจากใช้ไปจำนวนหนึ่งและมันอาจจะหายไปหลังจากใช้ไปหลายครั้ง น่าเสียดายที่เทวดาสมบัติสวรรค์ไม่ได้ทิ้งข้อมูลใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เลย หวังหลินมองบนท้องฟ้าและจมไปกับความคิด ข้าเชื่อว่าก่อนเทวดาสมบัติสวรรค์ตายเขาไม่มีเวลาเพียงพอที่จะทิ้งข้อมูลทั้งหมดไว้ในเศษโลหะ ดังนั้นจึงทิ้งเพียงสิ่งสำคัญเอาไว้ นั่นหมายความว่าต้องค้นคว้าเพื่อให้เข้าใจราชรถสังหารเทพพวกนี้ด้วยตัวเอง หวังหลินคิดอยู่นานก่อนจะสัมผัสกระเป๋าและยิ้มอย่างเบาบาง การเก็บเกี่ยวสำหรับการเดินทางมาดินแดนสวรรค์ครั้งนี้นับว่าเยี่ยมมากแต่อันตรายนับว่ามหาศาลเช่นกัน หากเกิดสิ่งผิดพลาดระหว่างการล่มสลายของชิ้นส่วนครั้งนั้นข้าคงตายไปแล้วตอนนี้ความเสี่ยงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีรางวัลมากเท่านั้นประโยคนั้นนับว่าจริงแท้ ดังนั้นข้าจะต้องพิจารณาการเชิญชวนของฉีหูอย่างละเอียดหวังหลินลอยขึ้นไปในอากาศขณะที่คิดเรื่องนี้ไปด้วย ตอนที่308รักสตรีที่จากไปแล้ววิชาเซียนหลายอย่างพุ่งผ่านอากาศบนพื้นที่ส่วนหนึ่งฝั่งทิศใต้ของดินแดนสวรรค์ตอนนี้มีคน3คนต่อสู้เพื่อแย่งชิงหินหยกสวรรค์1ชิ้นห่างไปหมื่นลี้จากทั้ง3คนชายวัยกลางคนยืนอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจีพร้อมกับดื่มเหล้าจากน้ำเต้าไปด้วย เขาส่ายศีรษะและเอ่ยขึ้นทิงเอ๋อไม่ต้องกังวลข้าจะหาหยกสวรรค์มาให้เจ้ามากๆเช่นนั้นร่างกายเจ้าจะคงอยู่เหมือนเดิมไปพันปีชายวัยกลางคนผู้นี้มาจากดาวเคราะห์ซูซาคุเช่นเดียวกับหวังหลินเขาเดินบนทุ่งหญ้าขณะดื่มเหล้าไปด้วยหลังเวลาผ่านไปพักใหญ่จึงหยุดมองลงบนพื้นเบื้องล่างใบหน้าเต็มไปด้วยความทรงจำเก่าๆขณะเอ่ยขึ้น ทิงเอ๋อเจ้ายังจำสถานที่แห่งนี้ได้ไหมเมื่อก่อนนั้นที่นี่เป็นที่ที่ข้าพบเจ้าแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว เขาถอนหายใจออกขณะฝ่าเท้าขวาค่อยๆเหยียบลงบนพื้นในพริบตาร่างกายหายวับไป เขาเคลื่อนร่างลงมาสู่พื้นดินอย่างรวดเร็วจนกระทั่งมาถึงถ้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ข้างในถ้ำมีหอคอยที่ล้อมรอบไปด้วยควันสีเขียว ชายวัยกลางคนก้าวหนึ่งคราและเดินผ่านควันสีเขียวเข้าไปในหอคอย หอคอยแห่งนี้มี3ชั้นข้างในธรรมดามากและดูคล้ายคลึงกับบ้านคนซึ่งมีสัมผัสแห่งความสละสลวยประมาณหนึ่งขณะที่เขาเดินเข้าไปในหอคอยสายตาจึงอ่อนลง เมื่อเดินผ่านไปห้องหนึ่งและสัมผัสเครื่องเรือนทั้งหมดก่อนจะนั่งลงและพึมพำทิงเอ๋อนี่เป็นตำแหน่งที่ข้าพบเจ้า สัมผัสแห่งความรักในแววตาเขาอย่างลึกขณะนำเจดีย์ออกมาจากกระเป๋า เขาลูบมันและพลันเปล่งแสงสีขาวเรืองรอง หลังแสงสีขาวหายไปร่างสตรีคนหนึ่งในชุดขาวปรากฏในแขนเขายิ้มออกมาดูสิถิงเอ๋อเราอยู่บ้านแล้ว สตรีผู้นี้งดงามมากนางมีรัศมีที่ทำให้นางดูเหมือนเทพธิดาผิวกายผุดผ่องสีขาวแต่งแต้มด้วยสีแดงเล็กน้อยหากใครบอกว่านางยังมีชีวิตอยู่ก็คงเชื่อด้วยเหตุผลบางอย่างขณะที่นางปรากฏตัวดูเหมือนว่านางอยู่สถานที่ที่เหมาะสมราวกับที่แห่งนี้เป็นของเธอชายวัยกลางคนสัมผัสใบหน้าสตรีผู้นั้นอย่างเบามือความรักในแววตาเขายิ่งลึกล้ำขณะพึมพำครั้งแรกที่ข้าสบตากับเจ้าข้าก็รู้แล้วว่าเจ้าจะกลายมาเป็นภรรยาของข้าทิงเอ๋อเจ้าชอบชื่อนี้ไหมนี่คือชื่อที่ข้าเลือกให้เจ้า เขาพึมพำขณะบรรจงจุมพิตบนหน้าผากหญิงสาวเผยใบหน้าสุขสมหวังเพื่อเจ้าข้ายกเลิกโอกาสในการกลายเป็นเจ้าสำนักเพื่อเจ้าข้าจึงทรยศอาจารย์ข้าไม่เสียใจ ข้าไม่เสียใจเลยใครจะสนใจถ้าพวกเขาบอกว่าข้าเป็นบ้าข้าไม่ได้บ้าหลังจูบประโลมใบหน้าหญิงสาวเป็นเวลานานเขาจึงยืนขึ้น ถิงเอ๋อเราขึ้นไปชั้นบนกันเถอะมีชุดราตรีอยู่ชั้นบนให้สามีของเจ้าแต่งหน้าให้ไหม เขาอุ้มนางขึ้นไปชั้นบน ด้านข้างชุดราตรีบุรุษวางนางลงขณะที่หยิบดินสอเขียนคิ้วขึ้นมาสายตารื่นขึ้นไปด้วยอารมณ์ถิงเอ๋อเจ้ามีความสุขไหมข้ามีความสุขมากทำไมเจ้าไม่พูดพูดสิเจ้าไม่มีความสุขหรือพูดสิพูดเดี๋ยวนี้ทำไมเจ้าไม่พูดน้ำเสียงชายวัยกลางคนดังขึ้นและดังขึ้นเขาโยนดินสอไปด้านข้างพร้อมกับเขย่าร่างนาง น้ำเสียงดังขึ้นและดังขึ้นเวลาผ่านไปพักใหญ่ชายวัยกลางคนมีใบหน้าตกใจเขารีบกอดนางและพึมพำข้าขอโทษถิงเอ๋ออย่าดูด่าข้านะ ข้ารู้ว่าข้าผิดข้าจะไม่ตะคอกใส่เจ้าอีกแล้วไม่มีจะนำเจ้าไปจากข้าได้ไม่มีวันหากใครกล้าแตะต้อง ข้าจะฆ่ามันฆ่าฆ่าฆ่า เขาสูดหายใจลึกจากนั้นจุมพิตบนใบหน้าหญิงสาวหลายครั้งก่อนจะยิ้ม ถิงเอ๋อดูสิว่าเดิมทีหอคอยแห่งนี้จะล่มสลายแต่ข้าสามารถประคองมันอยู่ได้เพราะที่นี่คือบ้านของเรา เจ้าต้องเหนื่อยแน่ๆพักผ่อนสักหน่อยเถอะชายวัยกลางคนอุ้มหญิงสาวไปที่เตียง เขานั่งด้านข้างและมองนางด้วยสายตาอ่อนโยนถิงเอ๋อตอนที่ข้าพบเห็นเจ้าครั้งแรกเจ้าก็นอนที่นี่เช่นนี้ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นถิงเอ๋อเจ้ายังจำได้ไหมตอนที่ข้ามาดินแดนสวรรค์ครั้งแรกข้ามาเพื่อค้นหาพลังปราณสวรรค์แต่ข้าพบเจ้าที่นี่ตอนที่ข้าเห็นเจ้าครั้งแรกข้าก็รู้ว่าเจ้าคือภรรยาของข้าเช่นนั้นข้าจึงพักอยู่ที่นี่กับเจ้าเป็นเวลานานมากขณะที่พูดฝ่ามือยื่นออกไปที่มือหญิงสาวเขาลูบแขนนางไปด้วยเจ้าสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบเจ้าเป็นของข้า ไม่มีใครสามารถขโมยเจ้าไปจากข้าได้ถิงเอ๋อบอกข้าสิว่าเจ้ารักข้าเช่นกัน เปรียบกับปราณสวรรค์แล้วเจ้าคือสมบัติของจริง ชายวัยกลางคนยิ้มแย้มขณะนอนลงด้านข้างนางและพึมพำก็ได้ถิงเอ๋อ เรามานอนพักสักคืนพรุ่งนี้สามีของเจ้าจะออกไปหาหยกสวรรค์มาให้เจ้าหลับเถิดอย่ากลัวเลยข้าอยู่ที่นี่ หวังหลินเหาะเหินในอากาศด้วยใบหน้ามุ่งมั่นเวลา1 เดือนใกล้จะหมดแล้วและเขาคิดว่าจะไปสถานที่ที่ฉีหูกล่าวถึงไม่ต้องเอ่ยถึงกระบี่สวรรค์3 เล่มนั้นเพียงแต่โลงศพหยกที่สร้างจากหินหยกก็เพียงพอให้ยั่วยวนใจแล้ว เขาเชื่อว่าด้วยหินหยกจำนวนมากขนาดนั้นการไปสู่ขั้นแปลงวิญญาณจะเป็นเรื่องง่ายดายอย่างมากการบรรลุขั้นแปลงวิญญาณนั้นมีความแตกต่างอย่างมากในความหมายของหวังหลินเมื่อเขาบรรลุขั้นแปลงวิญญาณซือถูหนานจะสามารถตื่นขึ้นได้ทว่าหวังหลินในตอนนี้เป็นขั้นตัดวิญญาณระดับต้นและไกลจากระดับปลายอยู่มากนักไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะบรรลุระดับปลายได้แต่หวังหลินไม่ได้ร้อนใจเขา เขารู้ว่าการฝึกเซียนไม่สามารถร้อนใจได้เมื่อมันจะมามันก็มา นอกเหนือจากเรื่องนั้นสมุนไพรสวรรค์ก็ยั่วยวนใจต่อหวังหลินมากเช่นกัน หากเขานำของพวกนั้นกลับไปให้ลี่มู่หวานนางคงสามารถสร้างเม็ดยาระดับสูงได้ ซึ่งทำให้ระดับฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม หวังหลินคงไม่เอามันมาอย่างลวกๆได้เว้นแต่ว่ามันจะมีผลลัพธ์ที่ทรงพลังยิ่ง นอกจากนั้นด้วยระดับขั้นของเขาเป้าหมายหลักคือการเข้าใจตนเองเม็ดยาไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่เม็ดยาที่สร้างจากสมุนไพรของดินแดนสวรรค์นับว่าแตกต่างอย่างมากหลังตัดสินใจแล้วร่างกายจึงเพิ่มสูงขึ้นสู่ท้องฟ้าเข้าหาวังวน หวังหลินเพียงต้องใช้หินหยกตอนเข้าวังวนเพื่อไปสถานที่นัดพบณตอนนี้ที่พื้นที่ชิ้นส่วนหนึ่งในใจกลางดินแดนสวรรค์ฉีหูยืนอยู่เบื้องหน้าค่ายกลเคลื่อนย้าย ฉีหูมีแววตาสงบนิ่งเขารอที่นี่มา7 วันในระหว่าง7 วันนี้มีอันธพาลเข้ามาบ้างแต่ทั้งหมดถูกเขาสังหารเสียสิ้นเขากำลังรอทั้งสองคนฉีหูมั่นใจ7 ใน 10 ส่วนว่าจะกลับมาพร้อมกับรางวัลที่ยิ่งใหญ่หากทั้งสองคนเข้าร่วมด้วยเขาเชื่อว่ายั่วยวนทั้งสองคนได้หลังจากเห็นโลงศพหยกนอกจากนี้แล้วสิ่งล่อใจครานี้ยากเกินที่ทุกคนจะต่อต้านซึ่งทำให้ฉีหูไม่ได้ลนลานทั้งสองคนคือคนที่เขาเลือกด้วยตัวเองอย่างระมัดระวัง ไม่เพียงแต่คนแรกที่มีชื่อเสียงมากแต่พวกเขายังมีความสัมพันธ์อันดีกับเผ่ามารยักษ์ของเขาด้วยส่วนคนที่สองซึ่งหนิวฉีหูไม่สามารถมองผ่านเขาได้ แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับต้นฉีหูยังสัมผัสอันตรายจากเขาได้ หลังคิดเรื่องนี้เป็นเวลานานเขาตัดสินใจเชิญชวนซึ่งหนิวซึ่งความแข็งแกร่งที่พวกเขามีจึงมีโอกาสสูงที่จะสำเร็จไม่ว่าอีกสองคนจะพยายามสังหารเขาเพื่อสมบัติหรือไม่ฉีหูเชื่อว่าเขาจะออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วยพลังของตนเอง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าในวันนี้ค่ายกลเบื้องหน้าเขาสว่างขึ้นทันใดและแสงสว่างค่อยๆเพิ่มขึ้นทั่วบริเวณ แสงอันแพรวๆนี้ไม่มีผลอะไรต่อฉีหูเขามองค่ายกลอย่างสงบนิ่งและลอบคิดพวกเขามาแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าที่มาคือคนไหนเมื่อแสงจากค่ายกลเพิ่มขึ้นถึงจุดหนึ่งมันก็สลัวลงทันทีหลังจากนั้นไม่นานร่างอันงดงามประณีตปรากฏ สตรีคนนี้สวยสะดงโดงามมากแต่ความเย็นชาบนใบหน้าทำให้นางน่ากลัว อากาศอันหนาวเย็นปกคลุมพื้นที่และหิมะเริ่มตกลงรอบๆกายนางฉากเหตุการณ์นี้ดูตกใจอย่างมากแววตาฉีหูสว่างขึ้นและเขาคิดเป็นนางเขาหัวเราะและคำนับสหายเซียนผีเสื้อแดงข้ารอท่านนานมากสตรีคนนี้คืออัจฉริยะของเฉวยยี่ผีเสื้อแดง นางมองฉีหูอย่างเย็นชาขณะเดินออกมาจากค่ายกลและเอ่ยขึ้น หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องโกหกข้าจะไม่ทำให้เรื่องนี้จบง่ายๆแน่ฉีหูเผยใบหน้ามั่นใจและยิ้มแย้มสหายเซียนผีเสื้อแดงผ่อนคลายได้เมื่อท่านมาข้าก็สามารถบอกท่านได้หินหยกนี้สร้างขึ้นโดยบรรพชนของเผ่ามันยักษ์เป็นการส่วนตัวฉีสู้ท่านฉีสู้ไม่มีเหตุผลที่ต้องโกหกฉีสู้ใบหน้าผีเสื้อแดงผ่อนคลายเล็กน้อยฉีสู้เป็นผู้อาวุโสของอาจารย์นางและพวกเขามีความสัมพันธ์ต่อกัน นอกจากนั้นแล้วมีเพียงแค่สองสำนักบนซูซาคุที่ไม่ได้มีมาแต่กำเนิดก็คือเผ่ามารยักษ์และเฉวยยี่ ตามปกติแล้วทั้งสองสำนักติดต่อกันและกันกล่าวได้ว่าสำนักมารยักษ์เป็นพันธมิตรของเฉวยยี่ เมื่อมันเป็นบันทึกส่วนตัวของฉีซื่อเช่นนั้นข้าจะเชื่อเจ้าและเดินทางไปด้วยกันในครั้งนี้ข้าไม่ต้องการสมบัติอื่นมากไปกว่าโลงศพหยกมันต้องเป็นของข้าน้ำเสียงผีเสื้อแดงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฉีหูขมวดคิ้วและลอบคิดว่าผีเสื้อแดงผู้นี้เอาแต่ใจมากเกินไปแม้ว่าเขาจะสนใจในโลงศพหยกเช่นกัน กระบี่สวรรค์ทั้งสามเล่มพวกนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาต้องได้มา หากเพียงแค่สองคนนับว่าเยี่ยมแต่นั่นจะไม่มีสิ่งใดเหลือให้กับเซิ่งหนิวซึ่งต้องแย่งชิงกันระหว่างสองคนฉีหูขบคิดเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยช้าๆสหายเซียนผีเสื้อแดงเรื่องนี้ไม่ได้ตัดสินใจง่ายนักนอกจากเราสองคนยังมีอีกหนึ่งที่จะเข้าร่วมกับเราด้วยผีเสื้อแดงถามอย่างสงบนิ่งโอ้มันเป็นใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ